สวัสดีครับ โอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง เนจิ เอฟ เอฟ นะครับผมโอเคจากที่แบบผมแบบเล่น Free Fire อยู่แล้วใช่ปะอันนี้ผมก็เจอแบบเด็กแบบเด็กในกลุ่มผมนะครับผมซึ่งนี่นี่เห็นไหมครับ ผมตอนแรกผมจะชวนแบบเล่น rank เล่นอะไรด้วยกันนะไอ้นี่นี่และก็จะมีแบบน้องผมอะเอาง่ายๆน้องผมแบบข้างๆบ้านนะครับผมดีอยู่ๆมันก็มาพิมพ์นะพี่ๆใครจะหนึ่งหนึ่งกับผมไหมอยากโดนงัดหัวอะไรอีกขอเดินเสี้ยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมท้าเลยท้าเลยมามาปากดีเกิน เอายังไงดีอะ ปากดี มาเฮ้อ เออเข้าเกมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนเข้าเกมเลยเข้าเกมเข้าเกม อ่าอ่าเข้าเกมเข้าเกมมา เดี๋ยว พี่สร้างเอง เฮ้ย มันรอแล้วว่าในเกมโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อนนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนมัน on เกมหรือเปล่า
เป็นตำนาน
โอเคเน็ตมาแล้วนี่นี่มัน on อยู่พอดีเลย เดี๋ยวเปิดมาก่อนเฮ้ยน้องเองเองจะแบบเองจะแบบเองเซียนอะไรฮะน้อง
โอ้ผมอยากโดนยิงหัวอะไรเงี้ยโดนงัดหัวอะ
เออเลยเลย
หนึ่งหนึ่งไหมครับ
อะอะไรนะ
ชนะชนะห้าร้อยชนะห้าร้อยเปล่า
เอ้ยมีมีตังจ่ายเหรอมีตังจ่ายเหรอ
มีครับน้องมีครับมีครับ
น้ำน้ำแก้วละสิบบาทยังไม่มีตังค์ซื้อเลยมีตังค์จ่ายเหรอ
เงินไปแล้วเปล่า
เออโอเคโอเคเดี๋ยวพี่สร้างให้เตรียมเตรียมรอเลยเตรียมแพ้เลย
แค่ติดเงินนะครับโอเคครับเฮ้ย
เออ เออเตรียมแพ้เลยน้องเตรียมแพ้เลยไม่พูดเยอะไม่ขอขอไม่พูดเยอะเตรียมแพ้เลย
อันดี อ่าครับครับครับ
อืมปากดีจริงไอเนี้ยเดี๋ยวผมขอสร้างก่อน มาเฮ้อะผมผมไม่กลัวเลย ผมรู้ฝีมือมันหมดแล้วฝีมือยังไงอ่ะเอาง่ายๆเด็กอนุบาลแบบชนะได้ มามาเดี๋ยวผมกดแล้วเดี๋ยวผม ได้ตังค์ห้าร้อยผมว่าผมจะแจกคนดูว่ะเฮ้ยวะเดี๋ยวเข้าเกมเลย อ๋อมาแล้วว่ะคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวไมค์มันอยู่ไกลมากนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมาก เดี๋ยวผมต้องวอร์มแล้ว ผมอาจจะแพ้ได้เลยเนี่ยเฮ้ย ท่านผู้ชม ผมขอเงียบก่อนนะครับ มาดิ
First blood.
อืมอืม อืม ก็ไม่ว่าละครับ ก็มัน ยิงหัวเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ มันยิงหัวปกติของผมอยู่แล้วเองอย่างเงี้ย เฮ้ยได้ยิงหัวดู ปุ๊บ เฮ้ยมันถืออะไรนะ
First blood.
เฮ้ย เวอร์ไปเป้าไอ้วิว เฮ้ยเอาหัวแล้วมาดู เจ็ดศูนย์เลยวะเอาแบบเจ็ดศูนย์เลยวะ มาว่าสองหัววะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง ตะกี้หลับตาเล่นด้วยนะ แบบ ใช้ใช้นิ้วก้อยแบบกระดิกกระดิกเอานะเล่นนิ้วเดียวด้วยอ่ะ เออผมจะขี้โม้ไปไหน <coughs> snap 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 วุบ ปัง วุบ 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 เฮ้ย นี่นี่นี่ ปัง เดี๋ยวนะผมเล่นดีๆแล้ววุบวับอัพ ผมจะเล่นเออหน่อยนะไม่ได้เล่นนาน ขยับก่อน
One hour later.
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเออ ต้ม แอบปังเฮ้ยเข้าวงก่อนเฮ้ยตายวงเอา
First blood.
โดนลัดตัว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอดูวินเดียว โอ้ย
First blood.
โดนหัว โอ้ยอะไรเนี่ยฟุกฟุกฟุกไปงั้นน่ะ ฟุกไปงั้นจริง อะไร เฮ้ยเดี๋ยวผมจะแพ้เอาดิผมต้องเอาตังค์ห้าร้อยให้ได้นะครับผม ไม่รู้มันจะจ่ายจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ย
First blood.
โดนหัวแย้วเฮ้ยคน ตายแล้ว ตายแล้ว สามสองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดโหมดบ้าข้างก่อนไอมิวเปิดโหมดบ้าข้าง อุ๊
First blood.
อัดตัวขอโทษขอโทษ I'm sorry I'm sorry มาอันนี้หัวละเมื่อกี้ผมอ่อนให้มันเยอะแล้วมันยิงหัวผมวะยังไงก่อนเฮ้ยเด็กคนนี้มันยิงแม่นเนี่ยมาดิ
First blood.
ถ้าผมยิงขึ้นฟ้าแล้วเมาส์มันเมาส์มันหล่อนเลยนะเหมือนเมาส์มันหลุดเฟรมอ่ะคือผมเล่นเออมากจริงไอ้เนี้ยอืมไม่โดนหัวมูหายโอ้ไอเด็กคนนี้มันมีของเฮ้ย
First blood.
อะไรเฮ้ยอันนี้มันพลาดจริงหัวเลยดิโอ้ยแอคใส่ว่าเด็กคนนี้มันมีของโอ้ย
First blood.
อะไรอ่ะทำไมมันยิงแม่นยังอ่ะไม่ใช่แล้วเกินมนุษย์เฮ้ยอะไรอ่ะผมคุณดูผมจะแพ้เอาเลยนี่โปรแกรมเต็มหน้าจอแน่ตอนนี้สกุลสคริปต์อะหัวแบบอะไรอะหัวยืดอะหัวยืดอะสกุลสคริปต์แน่นอนเลยเอาไปครับ อะไรอะ อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
First blood.
โอ้ยโอ้ โดนอัดตัว เอ้ย โอ้ย เรียบร้อย ตายวงให้ด้วย เดินหนึ่งเม็ดเอง เออเจ็บเนี่ย เออหาหกแล้วคุณดู ปั๊มยาว โดนหัวไอ้วอลตั้งอะไรตรงนั้นวะน่ะเออ
First blood.
มา เนี่ยเมาส์มันชอบหลุดเฟรมอะตัวล่างหัวปุ๊บเมาส์มันจะหลุดไปไหนไม่รู้ มาแล้ววะหกเท่าแล้ววะ ดูสูสีแล้วสูสีแล้วหกหกแล้ว เฮ้ยมาเดี๋ยวผมเงียบแล้ว จริงๆเล่นจริงจังก่อน เฮ้ย หลบ มีเพื่อนด้วยวะน่ากลัววะ โอ้แล้วหนึ่ง มา มาเออ อาตะ จะตะ ไม่โดน ลงหัว ติดหัว ตั้ม
First blood.
โอ้ย ห้าร้อย ห้าร้อย ไป เตรียมรับเงิน เตรียมรับเงิน ว่าห้าร้อยรีบออกกดรีบออกเลยออกไงวะน่ะอ๋อ เฮ้ยแต่แต่ผมก็แพ้จริงอันเนี้ยมามาห้าร้อย หิวเงินด้วยหิวเงินด้วย เดี๋ยวจะพึ่งอะไรนักหนา เฮ้ย ห้าร้อยโอนมาโอนมาโอนมา
อะไรครับผมไม่ให้หรอกเฮ้ยโง่
โอนมา โอนมา โอนมา
บางทีก็สนิทกันนะเนี่ย
เร็วๆ ไอ้ทะลึ่งเร็วโอนมา
เอาอะไรครับเอ้า
โอนมาโอนมา
มันโง่โง่อย่างนี้นี่ไงโอ้โหถึงได้โดนหลอกอ่ะใช่
เออ โอนมาโอนมา ฮะ อะไรนะ
โง่ โง่จริงๆเลย
อะไรอะไรโอนมาเฮ้ย เอ้า เอ้า เอ้าออฟไลน์ เอ้า เอ้า ทำไมขึ้นออฟไลน์อ่ะ นั่น นั่น โอเคไม่ได้จริงด้วย อย่างที่คิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรอมันแน่ที่บ้านแค่นั้นแหละไปคนดู see you again.